สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้เรา ยังอยู่ใน แก่นธรรมอริยสัจสี่ เรานำเอา บทประพันธ์ หรือหนังสือวรรณกรรมของ อาจารย์นายแพทย์เอกชัยจุลจาริตมาคุยกันนะคะ ซึ่งท่านก็ได้บอกไว้ในหนังสือแล้วว่าท่านไม่สงวนลิขสิทธิ์แต่ประการใด แล้วท่านก็เต็มใจที่จะได้เผยแผ่ ใครก็ตามที่จะเผยแผ่ธรรมะนี้ แม่ชีเห็นว่าเป็นภาษาที่ง่าย แล้วก็ ให้เราได้รู้จักกับอริยสัจสี่ ก็คือเป็นสัมมาทิฏฐินั่นเอง การรู้จักอริยสัจสี่ก็จะเป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วจะ นำเรา เดินเข้าไปในมรรคมีองค์แปดได้อย่างราบรื่น เพราะ มรรคมีองค์แปด ไม่ต้องไม่ใช่ว่าเออจะแยก ปฏิบัติไปทีละอย่างสองอย่าง รวมเป็นแปดมรรคไม่ใช่ แค่เราเดินไปในมรรคองค์ใดองค์หนึ่ง เราก็เท่ากับเดินอยู่ในมรรคมีองค์แปดเนื่องจากว่า มรรคมีองค์แปดเป็นเสมือน เชือกแปดเส้นที่ควั่นเกลียวกัน รวมกลายเป็นเชือกที่แข็งแรงแน่นหนาเส้นเดียวที่จะนำเราไปสู่ทางหลุดพ้นได้ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องขององค์ประกอบของจิตใจนะคะ องค์ประกอบของจิตใจการที่จะก่อนที่จะวิเคราะห์กระบวนการทางใจ จิตหรือจิตใจที่เป็นกิเลสควรทบทวนหรือทำความเข้าใจเรื่องจิตใจให้ดีซะก่อน มนุษย์ประกอบไปด้วยร่างกายและจิตใจภาษาบาลีเรียกว่าขันธ์ห้า ร่างกายคือกายหรือหรือรูป รูปนี้เป็นภาษาบาลี ภาษาไทยเราก็เรียกว่าร่างกายนี่นะคะ จิตใจหรือจิตหรือใจประกอบไปด้วยความรู้สึก คือเวทนาความจำคือสัญญา ความคิดคือสังขาร การรู้เห็นทางจิตใจคือวิญญาณ ชีวิตหรือขันธ์ห้าก็จะมีร่างกายหรือกายจิตหรือจิตใจ ร่างกายก็จะประกอบไปด้วยรูปซึ่ง ก็คือเลือดเนื้อกระดูกเอ็นสมอง ต่างๆเหล่านี้ จิต จิตใจหรือใจหรือจิตเนี่ย ก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ได้แก่ความรู้สึกความจำความคิดการรู้เห็นทางใจหรือที่เรียกว่าวิญญาณ แต่ละองค์ประกอบของจิตใจมีความหมายดังนี้คือความรู้สึกเวทนาคือความรู้สึกต่างๆ ซึ่งประกอบไปด้วยความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์คือเฉยๆ หรือที่เรียกว่าอทุกขมสุขนะคะ ความจำสัญญาคือความจำในเรื่องต่างๆ จำได้หมายรู้นะคะ ความคิดสังขารคือความคิดต่างๆหรือความคิดปรุงแต่ง การรู้เห็นทางใจหรือวิญญาณคือการรู้ของการรู้เห็นเรื่องต่างๆของใจ เพื่อป้องกันความสับสนจึงควรทำความเข้าใจเรื่องสังขารและวิญญาณเพิ่มเติมกล่าวคือ สังขารในความเข้าใจของคนทั่วไปมักหมายถึงกายสังขาร วจีสังขาร มโนสังขาร หรือจิตสังขาร แต่คำว่าสังขารที่กำลังจะกล่าวถึงคือสังขารในขันธ์ห้า จึงหมายถึงมโนสังขาร หรือความคิดปรุงแต่ง เพื่อให้บทความกระชับจึงใช้คำว่าความคิดแทนคำว่ามโนสังขาร สมองเป็นอวัยวะสำคัญเปรียบเหมือนศูนย์บัญชาการของชีวิต เพราะสมองทำหน้าที่จดจำข้อมูล คิด มีความรู้สึก รู้เห็นเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่อการดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัย สังขารเป็นรูป ความคิด เป็นจิตนะคะ ขณะที่ไม่ได้หลับสนิท เมื่อมีการรับรู้รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสทางกายคือโผฏฐัพพะ และเรื่องต่างๆทางใจคือธรรมารมณ์ ผ่านเข้ามาทางประสาทสัมผัสได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ จะเป็นทางใดทางหนึ่งหรือหลายๆทางก็ได้ ย่อมเกิดกระบวนการทางจิต จิตใจ คือ กล่าวคือ เกิดการคิดมโนสังขารเกิด เป็นผลให้เกิดความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ เวทนาเกิด ต่อด้วยเกิดการจดจำ สัญญาเกิด และเกิดการรู้เห็นเรื่องต่างๆในจิตใจมโนวิญญาณเกิด รวมทั้งมีการสั่งการต่างๆตามความคิดสังขาร จึงเกิดการกระทำต่างๆทางกายวาจาใจ สมองที่ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงจนหมดสติ เช่นจากอุบัติเหตุพบว่าการรับรู้ข้อมูลยังคงมีอยู่ แต่ไม่มีการคิดคือมโนสังขารดับ จึงทำให้ไม่มีความรู้สึก เวทนาก็ดับ ไม่มีการจำ สัญญาดับ และไม่มีการรู้เห็นทางใจ วิญญาณดับ ซึ่งเป็นการดับของกระบวนการทางจิตใจหรือสมองเสียหน้าที่ดังกล่าวไป ขณะที่กำลังหลับสนิทสมองหยุดคิดเรื่องต่างๆ จึงไม่มีการคิดสังขารดับ และกระบวนการทางจิตใจที่ได้กล่าวถึงจึงไม่เกิดขึ้น เป็นการชั่วคราว คือดับเป็นการชั่วคราว คนที่สมองพิการจากโรคต่างๆ ย่อมทำให้การทำงานของสมองลดลงหรือหมดไปตามความรุนแรงของโรคนั้น วิญญาณในความเข้าใจของคนทั่วไปมักหมายถึงวิญญาณที่ท่องเที่ยวไปเกิดในภพชาติต่างๆ สำหรับคำว่าวิญญาณในพระพุทธศาสนานั้นหมายถึงวิญญาณหกชนิดกล่าวคือ ตาเห็นรูปเรียกว่าจักขุวิญญาณเกิด หูได้ยินเสียงเรียกว่าโสตวิญญาณเกิด จมูกได้กลิ่นเรียกว่าฆานวิญญาณเกิด ลิ้นได้รู้รสเรียกว่าชิวหาวิญญาณเกิด กายได้รู้สัมผัสทางกายเช่นเย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นต้นเรียกว่ากายวิญญาณเกิด ใจได้รู้เห็นเรื่องต่างๆทางใจเรียกเช่นความคิด ความสุขความทุกข์ ความเบื่อหน่ายเป็นต้น เรียกว่ามโนวิญญาณเกิด มโนวิญญาณคือการรู้รายละเอียดของเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตใจ จึงใช้คำว่ารู้เห็น ซึ่งเกิดจากการทำงานของสมอง เมื่อไม่มีการรับรู้เข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ หรือทางใดทางหนึ่ง วิญญาณนั้นๆก็จะไม่เกิดขึ้น ก็คือดับหรือหมดไป ความรู้สึกเวทนา ความจำสัญญา ความคิดสังขาร การรู้เห็นวิญญาณจึงเป็นเรื่องของจิตใจที่เกิดจากการทำงานของสมองนี่เอง โดยมีความคิดเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นหัวหน้า เช่น เมื่อคิดจะทำอะไร สมองจะทำงานและสั่งการให้ทำตามความคิดนั้นๆ เมื่อหยุดคิด การกระทำต่างๆก็จะหมดไปด้วย ดังนั้นความคิดจึงเป็นหัวหน้าใหญ่ของจิตใจ และเป็นที่เริ่มการกระทำต่างๆในชีวิตประจำวัน เมื่อใดที่สมองเสียหน้าที่ไป จิตใจก็จะเสียหน้าที่ไปด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมา ทุกท่านสามารถตรวจสอบและพิสูจน์ได้ที่ตัวของท่านเอง ไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย แต่ถ้าใช้ความหลงเชื่อก็มักจะตรวจสอบและพิสูจน์ข้อเท็จจริงไม่ได้ อีกทั้งยังทำให้สับสนได้โดยง่าย ความคิดเป็นหัวหน้าของจิตใจและการกระทำต่างๆ การกระทำ ต่างๆ ทั้งทางกายวาจาใจเกิดขึ้นจากความคิดทั้งสิ้น แสดงว่า หัวหน้าของการกระทำต่างๆมาจากความคิด ถ้าไม่คิด ข้อมูลความจำก็ไม่ถูกนำมาใช้ประกอบการคิดและการกระทำต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น เช่น ขณะนอนหลับสนิทจะไม่มีการคิด และไม่มีการกระทำต่างๆเกิดขึ้น ขณะคิดเรื่องใดๆก็ตาม จะมีการใช้ข้อมูลต่างๆในความจำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่กำลังนำมาคิดประกอบการคิดเสมอ อีกทั้งยังมีการปรุงแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ทั้งความคิดความรู้สึก จะถูกบันทึกไว้ ในความจำด้วย จึงทำให้เกิดการต่อยอดของความคิดและความรู้สึก ในความจำ ฉะนั้นความจำความคิดและการกระทำทางกายวาจาใจเนี่ย จึงสอบย้อนกันไปสอบย้อนกันมา เมื่อเกิดการกระทำทางกายวาจาใจ ก็จะส่งไปให้เกิดความคิด แล้วส่งไปความจำ แล้วความจำก็จะทำให้เกิดความคิดและการกระทำทางกายวาจาใจต่อไปอีก พระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องความคิดไว้ว่าความคิดนำโลก โลกในที่นี้หมายถึงหมู่มนุษย์ ความคิดทำให้โลกดิ้นรน สิ่งทั้งปวงการกระทำต่างๆ ตกอยู่ใต้อำนาจของความคิด อันนี้มีอยู่ในอริยสัจสี่หน้าร้อยเอ็ด ของวศินอินทสระ การตรัสสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงว่าความคิดเป็นหัวหน้าของมนุษย์ และมนุษย์ดิ้นรนไปต่างๆนานาเพราะความคิดนั่นเอง ผู้เขียนคือ อาจารย์นายแพทย์เอกชัยมักใช้คำว่าความคิดแทนคำว่าจิตใจ เพราะความคิดเป็นหัวหน้าขององค์ประกอบทางจิตใจ ที่รู้เห็นได้โดยเด่นชัด ขณะเดียวกันการรู้เห็นและควบคุมความคิดได้ ก็จะสามารถ ควบคุมจิตใจและร่างกายได้หมด เมื่อคิดชั่วย่อมทำชั่ว ความคิดเป็นหัวหน้าใหญ่ ดังนั้นเมื่อคิดชั่วย่อมทำชั่วและเป็นทุกข์ ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง คือการกระทำต่างๆ มีความคิดเป็นประธาน สำคัญที่ความคิด ย่อมสำเร็จได้ด้วยความคิด เมื่อคนคิดไม่ดี ย่อมพูดไม่ดีและทำไม่ดี หลังจากนั้นความทุกข์ก็ตามมาเหมือนล้อเกวียนตามรอยเท้าโคที่ลากเกวียนไป อยู่ในอริยสัจสี่หน้าร้อยของวศินอินทสระ ขอให้ท่านได้ตรวจสอบและพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่าเป็นไปตามพุทธวจนะหรือไม่ ถ้าเป็นไปตามพุทธพจน์จริง ก็จะไม่มีความสงสัยเรื่องนี้ในพุทธพจน์อีก เป็นผลให้เกิดความเชื่อที่ถูกต้องและมั่นคง บางท่านอาจจะสงสัยว่า ทำไมคนบางคนคิดชั่วแต่กลับพูดจาดีมาก ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว การทำเป็นพูดดีทั้งที่กำลังคิดชั่วอยู่นั้น คือการพูดเท็จ จึงเป็นการพูดไม่ดีหรือเป็นการพูดชั่ว บางคนคิดไม่ดีแต่ทำความดีต่างๆนานา ซึ่งความจริงแล้วเป็นการกระทำที่หลอกลวงไม่จริงใจ จึงไม่เป็นการกระทำที่ดี ก็คือทำชั่วนั่นเอง ความคิดเป็นหัวหน้าของการกระทำต่างๆ เมื่อคิดชั่ว ย่อมพูดชั่ว และทำชั่ว จิตใจจึงไม่บริสุทธิ์ เป็นทุกข์ ไม่ผ่องใส ไม่สงบ และไม่มีความสุข ขณะคิดชั่ว พูดชั่ว หรือทำชั่วอยู่นั้น บางคนไม่รู้ตัวเองว่ากำลังมีความทุกข์ ก็เพราะขาดสติปัญญาทางธรรม เช่น ขณะโจรคิดปล้นทรัพย์ ด้วยความโลภ ก็จะเป็นทุกข์มาก แต่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นทุกข์ จึงต้องไปปล้นเพื่อลดความทุกข์ของตนเอง ครั้นเจ้าทรัพย์ขัดขืนก็เป็นทุกข์มากทันที จึงอาจทำร้ายเจ้าทรัพย์ด้วยความโกรธ เพื่อลดความทุกข์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นเป็นต้น คนที่โกงกินเป็นบุคคลที่ขาดสติปัญญาทางธรรม เช่นเดียวกับโจร แต่จะเลวร้ายกว่าโจรมากมาย เพราะสามารถโกงกินองค์กรที่ตนประกอบอาชีพ หรือโกงกินชาติบ้านเมืองของตนเองได้ ความฝันเกิดจากสมองที่คิดปรุงแต่งเป็นมโนภาพหรือภาพทางใจ เพราะฉะนั้นขาดสติในการควบคุมความคิดจึงเกิดความคิดปรุงแต่งเป็นมโนภาพไปตามเหตุปัจจัย ดังนั้นเมื่อฝันไม่ดีฝันด้วยกิเลสหรือฝันชั่ว ก็จะรู้สึกเป็นทุกข์ได้เช่นกัน บางคนเก็บเอาความฝันที่ไม่ดีมาปรุงแต่งอีกต่อไปจึงเป็นทุกข์สองต่อ และบางคนต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเพื่อแก้ฝันอีก เลยกลายเป็นทุกข์สามต่อก็มีนะ เมื่อคิดดีย่อมทำดี ความคิดเป็นหัวหน้าใหญ่ ดังนั้นเมื่อคิดดีย่อมทำดีและเป็นสุข ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ว่า ใจหรือความคิดมาก่อนทุกสิ่ง ใจหรือความคิดประเสริฐสุด ทุกอย่างสำเร็จจากใจหรือความคิด หากใจคิดดีซะแล้วจะพูดจะทำก็พลอยดีไปด้วย เมื่อพูดดีทำดีไว้แล้ว ก็จะมีแต่สุขติดตามตัวไปเหมือนกับเงาติดตามตัว นี่อยู่ในพระธรรมบทหน้าสามของนาวาเอกทองใบหงส์เวียงจันทร์นะคะ การคิดดีย่อมทำให้เกิดการกระทำต่างๆที่ดีด้วย เป็นความจริงที่ทุกท่านสามารถตรวจสอบและพิสูจน์ได้จากประสบการณ์ตรงของตนเอง เมื่อไม่คิดชั่ว จิตใจจึงบริสุทธิ์และไม่ทุกข์ เมื่อคิดดีจิตใจจึงผ่องใสและมีความสุข เมื่อไม่คิดชั่ว แค่คิดดีจิตใจจึงบริสุทธิ์ไม่ทุกข์ผ่องใสสงบและมีความสุข หลักธรรมง่ายๆ แต่สำคัญมากสำหรับการดำเนินชีวิตประจำวันคือ อย่าคิดไม่ดีและทำไม่ดี เพื่อจิตใจจะได้บริสุทธิ์ และให้คิดดีและทำดีเพื่อจิตใจจะได้ผ่องใส ห่างจากกิเลสและกองทุกข์ นั่นคือโอวาทปาติโมกข์ ที่ประกอบไปด้วยความคำคำสอนที่ว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง ให้งดเว้นความชั่วทั้งหลายทั้งปวง ไม่ทำความชั่วใดๆ กุศลสัมปทา ให้ทำความดี เมื่อคิดชั่วแล้ว ก็จะไม่มีการทำดี ฉะนั้นเมื่อละความชั่วไปได้ ก็จะทำแต่ความดี นั่นแหละก็จะโยงไปสู่สจิตตปริโยดปนัง คือจิตก็จะผ่องใส คิดดีจิตย่อมผ่องใส คิดชั่วจิตก็ย่อมนำไปสู่การกระทำความชั่ว สำหรับวันนี้เราคงจะคุยกันเรื่องธรรมะเพียงแค่นี้ไว้ก่อน วันต่อๆไปเราก็จะได้นำเอาเรื่องคุยกันเรื่องธรรมะมาคุยต่อ ในเรื่องของกิเลสนะคะ คือถ้าเราไปรวดเร็วนักเราก็จะได้แต่ก้อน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 อะไรก็ไม่รู้ เพราะตอนนี้จะค่อยๆลำบากขึ้นเรื่อยๆ คือคิดตามทีละเล็กทีละน้อยขบคิดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเกิดความแจ่มใส คือสจิตตปริโยทปนัง คือจิตที่ผ่องใสบริสุทธิ์ หรือเกิดปัญญาทางการภาวนาหรือภาวนาใหม่ ดังนั้นเราจะค่อยๆคุยกันไปทีละเล็กทีละน้อย เหมือนกับตอนที่เราเดินทางไกล ถ้าเดินอย่างหักโหมไปเลยก็จะเหนื่อย เช่นตอนที่แม่ชีไปเดินธุดงค์จากเชียงใหม่ไปเชียงราย ทีนี้ พระท่านผ่านการเดินธุดงค์อย่างสม่ำเสมอเนี่ย ท่านก็รู้ประมาณของร่างกาย แต่เรายังไม่เคย จึงเกิดอาการหักโหม แล้วก็คราวนี้จิตไม่นำกายแล้วล่ะ คือขาเนี่ยมันเกิดอาการสไตรค์ คือหยุดไม่ทำงาน ก้าวไม่ออกลุกก็ไม่ขึ้น เกิดการตาทังคะอัมพาตะ คือเกิดอัมพาตชั่วคราว <laughs> เอ่อ นานมากเลยค่ะ กว่าจะเยียวยาตัวเองหาย ใช้เวลาเป็นเดือน น่าสงสาร สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม วันนี้เราคุยกันเรื่องธรรมะเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ วันต่อๆไปเราก็จะได้คุยกันเรื่องกิเลส <laughs> อืม การไปเดินธุดงค์ก็สงสัยจะเกิดกิเลสนะ คือโลภ อยากจะทำให้สำเร็จ แล้วก็เลย ใช่ ร่างกายก็เลยสไตรค์ ขัดแย้ง กายและใจขัดแย้งกัน จิตไม่ยอมเป็นนายอีกต่อไป <laughs> กายก็ไม่ยอมเป็นบ่าวอีกต่อไป จิตจะเป็นนายอ่ะ แต่กายไม่ยอมเป็นบ่าว มันแย่มากเลย โอเคค่ะ วันต่อๆไปเราก็จะได้นำคุยกันเรื่องธรรมะมาคุยกัน วันนี้สวัสดีค่ะ